กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม แถลงยึดทรัพย์แก๊งคอลเซ็นเตอร์กว่าหมื่นล้านบาท และขอให้ผู้เสียหายจากการถูกหลอกลวงแจ้งปปง.ผ่าน สาม ช่องทาง เพื่อขอเงินคืน
นายประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมกล่าวถึงการแถลงข่าวกวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ได้ตรวจยึดทรัพย์สินจำนวน สองร้อยห้าสิบ ล้านบาทซึ่งเป็นผลจากการปฏิบัติการต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบันที่ได้สืบเส้นทางการเงินมาเรื่อยๆซึ่งทางสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.ได้ยึดทรัพย์ของกลางมาจำนวนหนึ่งและขณะนี้มีทรัพย์บางอย่างที่จำเป็นจะต้องเคลียร์คืนให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการหลอกลวงทั้งนี้หลังจากที่ปปง.ได้ยึดทรัพย์มาเป็นของกลางแล้วจะทำการประกาศในราชกิจจานุเบกษาภายใน เก้าสิบ วันเพื่อให้เจ้าของทรัพย์ได้ทำการยื่นคำร้องว่าเป็นทรัพย์ของตัวเองหรือไม่ที่เสียหายสำหรับการยื่นคำร้องมี สาม วิธีคือส่งจดหมายไปยังสำนักงานปปง.ส่งอีเมลไปยังสำนักงานปปง.หรือไปยื่นด้วยตนเองที่สำนักงานปปง.หลังจากนั้นปปง.จะดำเนินการส่งเรื่องไปยังอัยการและศาลเพื่อทำการคุ้มครองทรัพย์หากทรัพย์เพียงพอต่อค่าเสียหายของทุกคนก็จะทำการคืนทรัพย์แต่หากไม่เพียงพอก็จะเป็นการเฉลี่ยทรัพย์ที่ยึดได้จริงซึ่งอาจจะไม่เท่าตามที่เสียหายไป
ถ้าทรัพย์เพียงพอสำหรับค่าเสียหายทุกคนก็จะครอบคลุมทรัพย์ที่เสียหายแต่ถ้าไม่พอก็จะมีการเฉลี่ยทรัพย์ตามทรัพย์ที่ยึดได้จริงนะครับซึ่งอาจจะไม่ได้เท่าตามที่เสียหายไปนะครับก็ขออนุญาตเรียนพี่น้องประชาชนผ่านหนังสือมวลชนนะครับว่าขณะนี้มีทรัพย์ของกลางเนี่ยเป็นเงินสดร่วมประมาณ หกพัน ล้านบาทนะครับแล้วก็มีทรัพย์อื่นนะครับเป็นอสังหาริมทรัพย์เช่นบ้านแล้วก็ทรัพย์อื่นๆนี่รวมกันทั้งสองรายการนี่ประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาท
นายประเสริฐกล่าวอีกว่าขณะนี้มีทรัพย์ของกลางทั้งที่เป็นเงินสดอสังหาริมทรัพย์และทรัพย์อื่นรวม หนึ่งหมื่น ล้านบาทส่วนจะทำการพิสูจน์อย่างไรว่าถูกโกงไปจริงนายประเสริฐระบุว่าจะต้องนำหลักฐานสลิปโอนเงินว่าตรงกับบัญชีกับเส้นทางการเงินที่เกี่ยวข้องหรือไม่ซึ่งคาดว่าขั้นตอนการดำเนินการจะไม่เกินหนึ่งปีอย่างน้อยก็อุ่นใจว่ามีเงินอยู่ในมือแล้วทั้งนี้หากประชาชนที่ไม่กล้าแจ้งความไว้ก่อนหน้านี้สามารถแจ้งความหรือส่งหลักฐานย้อนหลังเพิ่มเติมจะมีโอกาสได้เงินเฉลี่ยคืนหรือไม่นายประเสริฐกล่าวว่ามีขอให้เป็นทรัพย์ที่เสียหายเกิดจากกระทำความผิดและมีบัญชีเส้นทางการเงินที่ตรงกันนิตยาคุณสิมรายงาน